รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้เราไปไหนที่บ้านไหนเราก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆวัยรุ่นเหล่านั้นติดเกมกันมากทีเดียว แล้วก็ติดมือถือกันมากทีเดียว เด็กหลายคนใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียกันมาก คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วก็เป็นห่วงเหมือนกัน ลองฟังดูนะคะว่า จิตแพทย์ให้คำแนะนำและให้ความเห็นในเรื่องนี้อย่างไร
ยุคนี้เป็นยุคของโลกโซเชียลนะคะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยได้เข้าถึงบริการสื่อสารทางออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะการมีมือถือสมาร์ทโฟนอยู่ในมือนะคะ ก็เกิดคำถามขึ้นนะคะว่าสิ่งเหล่านี้มีผลกับสุขภาพจิตของเด็กอย่างไรบ้างนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยค่ะในช่วงวัยรุ่นนะคะ เด็กจะมีให้ความสำคัญกับเรื่องของภาพลักษณ์ของตนเองที่มีต่อผู้อื่นค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตสังเกตเห็นพฤติกรรมนะคะ ว่าลูกมักจะเช็คมือถือบ่อยๆ อย่างเช่นพอโพสต์ข้อความบางอย่างไปแล้ว ก็ต้องคอยเช็คว่ามีคนมาไลค์มีคนมาเม้นว่ายังไงบ้างนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของตัวเขาเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่สะท้อนมาจากภายนอกเนี่ยจะมีผลกับความภาคภูมิใจ ความรู้สึกมั่นคงความเป็นตัวตนของเขานะคะ ถ้าหากโชคดีว่าลูกได้รับการคอมเมนต์ได้รับการชื่นชมในทางที่ดีเนี่ยลูกก็อาจจะรู้สึกดีใช่ไหมคะ ในทางหนึ่งก็คือทำให้เขารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนั่นก็เป็นทำทำให้เขาเนี่ยติดกับคำชื่นชมเหล่านั้น ซึ่งอาจจะผิวเผินนะคะ แล้วสิ่งที่โพสต์ไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะได้รับสิ่งที่เป็นเหมือนรางวัลโดยที่เขาไม่ได้ลงทุนอย่างแท้จริง ดังนั้นในทางหนึ่งเนี่ยต่อให้เขาได้รับความชื่นชมในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้รับโอกาสในการพัฒนาตัวเองให้ถึงศักยภาพที่แท้จริงนะคะ มันก็เป็นการติดบ่วงอย่างหนึ่งเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดได้รับคอมเมนต์ในทางลบเนี่ยก็จะยิ่งเกิดปัญหามากขึ้น ด้วยเหตุนี้นะคะ ในช่วงที่เหมาะสมของวัยในการใช้โซเชียลจึงต้องมีวิจารณญาณแล้วพอสมควร ไม่ควรปล่อยให้เด็กเล่นมือถือเพียงลำพังค่ะ
การที่ติดอยู่กับสื่อใดสื่อหนึ่งมันเป็นเวลานาน อาจจะสร้างนิสัย ในเรื่องของการที่จะใช้ความคิดของตนเอง โดยที่ไม่ไม่มีอิสระ เพราะไปคิดในกรอบของสื่อแบบนั้น ซึ่งทำให้การรับรู้ของคนก็มีความจำกัดไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ คนที่จะสามารถใช้การตัดสินใจของตนเองในเรื่องของชีวิตของตนเอง ก็ควรจะมีความกว้างขวาง แล้วก็รอบรู้ในการที่จะรับรู้เรื่องจากหลายๆสื่อในการตัดสินใจอย่างนั้นจริงไหมคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง